บทที่สี่สิบสอง ไปไป เอาวิทยุของแกไปเปิดฟังที่อื่น หนวกหูเหมือนจะตาย เปิดฟังอยู่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน เสียงราตรีเอะอะเอากับลูกๆของหล่อน ที่เปิดวิทยุทรานซิสเตอร์ชนิดกระเป๋า หิ้วเสียจนดังลั่นไปทั้งบ้าน ผู้ใหญ่จะพูดจะฟังอะไรกันไม่ได้ยิน หูอื้อไปหมดแล้ว นี่เป็นเหตุการณ์ธรรมดาที่เกิดขึ้นประจำวัน ในระยะเวลาที่มาพักตากอากาศที่พัทยา ตั้งแต่มาวันแรกจนวันนี้ ย่างเข้าวันที่เจ็ด บ้านพักหลังนั้นก็เหมือนบังกะโลให้เช่า ตากอากาศทั่วๆไป ฉะนั้นย่อมคับแคบ เมื่อต้องอยู่รวมกันถึงสองครอบครัวคือ วรีศรีสุรัตน์กับสาวใช้ผู้ติดตามหนึ่งคน และลาตรีกับลูกๆอีกพวกหนึ่ง พวกสุดท้ายนี้ดูจะวุ่นวายเจียวจ้าวมากที่สุด จนวรีเคยคิดว่าไม่ควรเลยที่จะชวนลาตรีและลูกๆของหล่อนมาด้วย วรีเคยอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีลูกเต้ามากวนใจ แม้จะว้าเหว่และอยากจะมีลูกมาอยู่ใกล้ๆ พอเป็นเพื่อนแก้เหงา แต่เมื่อมาพบคณะลูกของลาตรีเข้าพักนี้ ถึงกับคิดว่าถ้ามีลูกแบบนี้ อย่ามีเลยเสียจะดีกว่า เด็กซนท่านว่าดี แสดงว่าเด็กฉลาด แต่ลูกของราตรีซนไม่น่ารัก ซนแบบน่าเกลียดอย่างบอกไม่ถูก จนนางสาวลิ้นจี่ สาวใช้ติดตามของวรี เอื้อมละอา อยากกลับบ้านเสียเต็มประดา ถึงกับถามนายสาวว่า คุณเจ้าขา เมื่อไหร่คุณจะกลับบ้านเราเสียทีละเจ้าคะ ทำไมลิ้นจี่คิดถึงบ้านงั้นหรือ ใครๆเขาก็อยากมาทะเลกันทั้งนั้น เปล่าเจ้าค่ะ ไม่ได้คิดถึงบ้าน แต่รำคาญพวกเด็กๆลูกคุณราตรีเหลือเกินเจ้าค่ะ คุณคงไม่ทราบว่าวันวันหนึ่งดิฉันต้องกวาดล้างห้องน้ำกี่ครั้ง พอคุณกับคุณราตรีไปบ้านโน้นแล้ว ทางนี้ก็ลงอาบน้ำ อาบแล้วก็ขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ทรายเต็มเม็ด ทรายเต็มไปหมด เดี๋ยวลงเดี๋ยวก็ลงไปอาบใหม่ ว่าก็ไม่ได้ พอว่าเข้าก็แลบลิ้นปลิ้นตาหลอก เรียกดิฉันว่านางลิ้นจี่เน่าบ้าง ลิ้นจี่ดองบ้าง ถ้าคุณจะอยู่นานๆ แยกไปเช่าบ้านอยู่ต่างหากไม่ดีหรือคะ เลยไปตรงนี้หน่อยเดียว เขาก็มีบ้านว่าง ฝรั่งเพิ่งไปเมื่อวานนี้เอง เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ลิ้นจี่ เขาจะว่าเรารังเกียจเขา ฉันกำลังคิดว่าจะกลับวันอังคารนี้เหมือนกัน เพราะมีธุระที่กรุงเทพจะต้องจัดทำให้เรียบร้อย และอีกอย่าง แล้วอีกอย่างดิฉันไม่เห็นคุณราตรีแกออกค่าอะไรเลย อะไรอะไรก็คุณทั้งนั้น วรียิ้ม เพราะ เพราะเขาบ้านนี้ วรียิ้ม เพราะเขาบ้านนี้เราอยู่ได้โดยคุณพรเทพ ไม่คิดค่าเช่ายังไงล่ะ เราคิดว่าเขาเสียค่าเช่าบ้าน เราออกอย่างอื่นก็แล้วกันนะ ลิ้นจี่ ทนเอาหน่อย วันอังคารเราก็จะกลับ ถ้าเขายังไม่กลับเขาจะอยู่ก็ตามใจ เขาก็คงจะกลับด้วย เพราะเขามารถเดียวกับเรา ไม่งั้นเขาก็ไม่มีรถกลับสิคะ เขาอาจจะติดรถไปกับรถของที่นี่ก็ได้ เพราะรถที่นี่จะต้องไปจ่ายของที่กรุงเทพทุกอาทิตย์ เออ นี่ ลิ้นจี่ วันนี้ค่ำ เขาเชิญฉันไปกินข้าวข้างในนะ ช่วยเอาชุดสีเปลือกมังคุดรีดให้ด้วย แล้วนี่เอาไว้ซื้อกินขนม ส่งธนบัตรใบละยี่สิบให้หนึ่งใบ ลิ้นจี่ก้มลงกราบก่อนรับเงินมาถือไว้ อีกไม่กี่วันเราก็จะกลับแล้ว ทนทนเอาหน่อย บทเรียนสำหรับคราวหน้าคราวหลังว่าเราจะไม่มารวมๆกับเขาอีก เมื่อวานมีคนเขาบอกขายที่และบ้านที่ศรีราชา เขาไม่ได้บอกขายฉันหรอก เขาบอกขายคุณหญิง ท่านว่าท่านไม่ต้องการ ของท่านมีแล้วหลังหนึ่ง นี่ยังไม่มีปัญญาจะมาดูแล ปลวกกินเสียโทรม ฉันยังคิดว่าจะไปดู ถ้าดีและราคาไม่แพงก็จะเอาไว้ ปีหน้าเราจะมากันทั้งบ้าน ไม่ต้องอาศัยเขาอยู่อย่างนี้ ฟังว่านายจะซื้อบ้านพักสำหรับตากอากาศ สาวใช้ก็น่าชื่นขึ้น ถามว่า คุณไม่ไปบ้านโน้นหรือเจ้าคะ บ้านโน้นหมายถึงบ้านคุณหญิงพวงแข วันนี้งด คุณหญิงจะชวนไปเมืองชล ท่านจะเลี้ยงข้าวกลางวันข้างนอก เล่นทุกๆวันก็เบื่อเหมือนกัน วันนี้ว่าจะไปเที่ยว ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย นั่นเสียงคุณราตรีแกเอะอะอะไรกันนะ แก แกดุพวกลูกๆแกว่าหนวกหูวิทยุเจ้าค่ะ วรีแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ออกมาจากห้องพัก บ้านนี้เป็นบังกะโลใต้ถุนเตี้ย มีห้องนอนสองห้อง ต่อไปนั้นก็ห้องกินข้าวและรับแขก มีห้องน้ำทันสมัยและมีระเบียง ปกติราตรีบอกว่าให้เช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาท หล่อนมาอยู่ เจ็ดแปด วัน ทำให้ขาดค่าเช่าอันควรจะได้ไปมิใช่น้อย ทำให้นึกเกรงใจเจ้าของอย่างยิ่ง แถมยังส่งอาหารมาให้อีก แต่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าพรเทพ พรเทพหว่านพืชครั้งนี้เพื่ออะไร และเขาคงจะเสียใจและผิดหวังมากถ้าทราบว่าผู้ชายนายนเรศที่มาพักอยู่กับมิตรสหายณบ้านหลังที่แปด ซึ่งเขาลงทุนให้ไปร่วมปาร์ตี้ด้วยกันเป็นอดีตสามีของหญิงที่เขากำลังหวังปอง เมื่อคิดมาถึงตรงนี้วลีก็อดไม่ได้ที่จะชำเลืองไปยังบ้านหลังนั้นสงสัยว่าจะยังไม่ตื่นด้วยซ้ำ รถที่จอดอยู่ข้างๆก็เต็มไปด้วยฝุ่นไม่มีการจัดทำความสะอาด ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันมาทั้งวันพวกผู้หญิงร่วมวงกันเล่นไพ่ ผู้ชายเขาไปสนามกอล์ฟหรือไม่ก็เช่าเรือไปเที่ยวทะเล หวนคิดถึงวรุณยุพาซึ่งหล่อนได้ยินและทราบว่าเธอไปเป็นเพื่อนคุณหญิงออนเกษมเช้าวันนี้ป่านนี้คงไปกันลิบลับแล้วมีพวกผู้ชายไปด้วยสองคนเท่าที่หล่อนทราบ คุณอนุจิตและก็เพื่อนที่ว่าเป็นหม่อมราชวงศ์คนดีๆไว้ใจได้ทั้งนั้นทำให้หล่อนหายห่วง เสียงดุอะไรกันเอะอะเชียวคุณลาตรี หล่อนทักราตรีด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มพวกเด็กๆวิ่งลงไปหาดกันหมดแล้ว ทิ้งวิทยุทรานซิสเตอร์ที่กำลังเปิดไว้อย่างเบาๆพอได้ยินไว้หนึ่งเครื่องบนโต๊ะกินข้าว ต้องเอะอะกันเสียบ้างเปิดเบาๆกับเขาไม่เป็นเปิดเสียลั่นบ้านจนพูดอะไรไม่ได้ยินพอดุเข้าก็วิ่งลงกันไปหมดไม่ปิดวิทยุ หล่อนจะเดินไปปิดวิทยุ วรีห้ามว่า มันเบากำลังดีแล้วนี่คุณลาตรีอย่าปิดเลยเอาไว้วางข่าวสารการเมืองบ้าง อยู่กรุงเทพเคยซื้อหนังสือพิมพ์มานี่ไม่ได้ซื้อเลยเลยไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรกันบ้าง พูดพร้อมกับหย่อนตัวลงนั่งที่เก้าอี้สำหรับกินข้าว ห่างจากวิทยุนิดหน่อยบนโต๊ะกินข้าวมีเปลือกขนุนสังขนุนและเมล็ดเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ลาตรีเห็นสายตา ลาตรี อะไรวะ ลาตรีเห็นสายตา ลาตรีไปหยุดอยู่ที่ความสกปรกนั้นเลยกระดากบ่นออดๆว่า ดูเด็กๆกินขนุนสิทิ้งไว้เกลื่อนกลาดแล้วก็หนีไปหมดอ่อนใจเหลือเกิน เดี๋ยวลิ้นจี่ว่างคงมาเก็บกวาดเอง วลีพูดเพราะรู้ว่าถึงจะสกปรกอย่างไร ลาตรีก็ไม่เก็บทำด้วยตนเอง แม่เป็นอย่างนี้ลูกจะเป็นอื่นไปได้อย่างไรจึงน่าเห็นใจลิ้นจี่ที่หล่อนอยากกลับบ้านเพราะเหตุนี้ เพลงไทยสากลที่ดังจากเครื่องรับวิทยุทรานซิสเตอร์หยุด เพราะจบรายการเพลงและจบรายการ โฆษกของสถานีคั่นรายการด้วยการโฆษณาและต่อด้วยรายงานดินฟ้าอากาศ วลีหยุดสนทนาเงี่ยหูฟังบังเอิญเหลือเกินที่ได้ยินทางกรมอุตุ เตือนชาวเรือว่าบ่ายนี้จะมีพายุฝนร้ายแรง ขอให้ชาวเรือระวังที่จะนำเรือออกนอกฝั่ง หล่อนหน้าซีดเอามือปะทะอกลองออกมาว่า ตายจริง อะไรกันเป็นอะไรคุณวรี ลาตรีสงสัยในอากัปกิริยาของวรีมาก ได้ยินไหมวิทยุเขาเตือนไม่ให้เอาเรือออกทะเลบ่ายนี้จะมีพายุแรง ลุกขึ้นวิ่งไปดูที่เฉลียงซึ่งอาจจะมองลงไปเห็นทะเลได้แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติท้องฟ้าสว่างทะเลเรียบแจ๋ว หันกลับมา ท้องฟ้ามันก็โปร่งนี่นะ ทำไมบอกว่าจะมีพายุฝนตอนบ่าย คุณเป็นห่วงกลัวว่าเราจะไปติดฝนที่เมืองชลใช่ไหม ลาตรีถามดักคอ ถึงอย่างไรคุณพลเทพก็ต้องรอพวกเราแน่ๆไม่เปลี่ยนแปลงรายการ เปล่าไม่ใช่เรื่องนั้นฉันเป็นห่วงพวกที่เขาไปทะเลกันคุณอนุจิตกับเพื่อนเขาเช่าเรือไปเที่ยวเกาะดูเหมือนเขาจะไปกันตั้งแต่เช้า สีหน้ายังไม่คลายวิตก โธ่ถังไปห่วงเขาทำไมกันพวกผู้ชายเขาไม่รู้จักกลัวหรอกเรื่องฟ้าฝนยิ่งสนุกเสียอีกจะได้ผจญภัยกันใหญ่ ฉันไม่ได้เป็นห่วงพวกผู้ชายนั่นหรอกแต่เป็นห่วงผู้หญิง ชักโมโหเน้นคำว่าผู้หญิงหนักๆอ้อมีลูกหม่อมเอมไปด้วยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ วรุณยุพาก็ไปด้วยอีกคน ฉันได้ยินคุณหญิงออนเกษม เธอขออนุญาตให้วรุณยุพาไปเป็นเพื่อนถึงว่ายน้ำเป็นก็เถอะแถวไกลๆออกไปนี่มันคงดงฉลามทั้งนั้น กำเวรเป็นห่วงใครไม่เป็นห่วงไปเป็นห่วงอีนางเด็กแก่นคนนั้นดิฉันละไม่สมเพชเวทนามันเลยปากมันจัดมันด่ามันว่าไม่ว่าหัวงอกหัวดำตายซะก็ดีเด็กพนัน วรีหน้าซีดลงแล้วกลับแดง นึกถึงลูกเขาลูกเราบ้างนะคุณราตรีคุณก็มีหลายคน โอ๊ยลูกดิฉันไม่มีวันจะเลวทรามอย่างอีเด็กเวรนั่นหรอกค่ะ อย่างมันจะซนมันจะร้ายมันก็ยังดีกว่าอีเด็กบ้านั่นร้อยเท่าพันทวี อีนั่นเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ดิฉันรู้จักผังผืดของมันดี ก็คุณวลี ดูเหมือนทราบว่าดิฉันเองเป็นคนพามาให้อยู่กับท่าน รู้ ฉันรู้ทุกอย่าง ทำไมจะไม่รู้ แต่ใจฉันไม่เหมือนคุณ ชักโมโหตะหงิดตะหงิด ลาตรีหัวเราะ ดิฉันไม่เหมือนกับคุณวรี ตรงที่ใบหน้า คุณบังเอิญไปคล้ายมันเข้า คุณจึงหลงมันเสียจนอยากได้เป็นลูกเป็นเต้า เชื่อดิฉันเถอะค่ะ อีเด็กคนเนี้ย เอาปูนหมายหน้าเสียก็ได้ ไม่มีวันที่มันจะดี ขืนเอามาเลี้ยง มันก็จะทำเอาคุณป่นปี้ไปด้วย มันไม่รู้จักคุณคน อีฉันเป็นคนเอามามันมา ให้อยู่กับคุณหญิงแท้ๆ มันยังไม่เคยไหว้ดิฉันสักที เวลาเรามาหาคุณหญิง พอมันเห็น มันก็ทำเมิน ไม่ไหว้คนอย่างเนี้ย คุณจะเลี้ยงไหวหรือ คุณอยากได้เด็กออกไปเลี้ยงจริงๆ ดิฉันจะยกลูกของดิฉันให้ เอาไหมคะ เลือกเอาคนหนึ่ง จะคนโตหรือคนรองก็ได้ ลูกของดิฉันรับรองได้ทุกคนว่าซื่อสัตย์กตัญญู เลือดเนื้อเชื้อไขก็ดีกว่า เด็กนั่น โธ่ ไม่ได้ขี้ไซ ยิ่งหมู่นี้ คุณหญิงออนเกษม ลูกสาวหม่อมเอม ไปพูดเล่นพูดหัวกับมัน มันก็ยิ่งวางท่าเหมือนกิ้งก่าได้ทอง วลีเอามืออุดหู อยากจะร้องกรีด แต่ก็ร้องไม่ออก มีแต่ความชอกช้ำเสียเต็มทุกห้องหัวใจ พอทีเถอะค่ะ คุณราตรี ถ้าคุณรักฉัน อย่าพูด อย่าด่าเด็กคนนี้อีกเลย ฉันทนไม่ได้ ทำไม ราตรีร้องหน้าฉงน คุณ ใช่ ฉันรักเด็กคนนี้ และฉันไม่อยากได้ยินคำเหล่านั้นจากปากคุณ เราจะขัดใจกันเสียเปล่าๆ วรีพูดก่อนที่จะหันหลัง เดินไปหยุดอยู่ที่เฉลียง มองออกไปทางทะเล และเห็นท้องฟ้าจดกับขอบน้ำ เห็นเกาะใหญ่น้อย มืดทะมึนอยู่ข้างหน้าหล่อน นึกพภาวนาในใจว่า คุณพระคุณเจ้าช่วย ขอให้ลูกของข้าพเจ้าพ้นอันตรายด้วยเถอะ และถ้าทำได้ หล่อนจะวิ่งไปที่บังกะโลเบอร์แปด ปลุกนเรศขึ้นมาเล่าถึงสิ่งที่หล่อนกำลังวิตกทุกข์ร้อนอยู่ เขาอาจจะหัวเราะหาว่าหล่อนตื่นเกินไป ดูสิ ทะเลยังแจ๋ว ท้องฟ้าโปร่งออกอย่างนี้ จะมีพายุร้ายแรงได้อย่างไร หล่อนวิตกอยู่ไม่นานนัก ก็แลเห็นคุณหญิงพวงแข และหม่อมเอม เดินกางร่มมาคนละคัน ที่จริงนัดกันแล้วว่า วันนี้นายแผนเขาไปเที่ยวเรือ คุณหญิงไม่มีคนขับรถ วรีก็จะขับโฟล์กตู้ของหล่อนไปรับคุณหญิงและหม่อมที่บ้าน และนี่ยังไงเกิดมาเสียก่อนเวลาที่นัดไว้ หล่อนเดินไปรับที่บันได ถามว่า ทำไมต้องเดินมาล่ะคะ ก็นัดกันแล้วว่าดิฉันจะไปรับท่านกับหม่อมที่บ้าน หม่อมเอมยิ้ม นี่ก็คงไม่ทราบเหมือนกันว่าบ่ายวันนี้จะมีพายุร้ายถ้ารู้แล้วคงยิ้มหวานเช่นนี้ไม่ได้เพราะลูกสาวของหม่อมก็ไปเที่ยวเรือกับเขาด้วย คุณหญิงนะสิชวนดิฉันว่าลองเดินมาบ้านคุณวรีกันไหมขืนนั่งนั่งนอนนอนขาจะเป็นอัมพาตเลยตกลงพากันเดินมานี่ เชิญขึ้นข้างบนก่อนสิคะท่านเชิญค่ะบ้านช่องกำลังรกเต็มไปหมด ลิ้นจี่ลิ้นจี่ ออกมานี่เดี๋ยวช่วยมาเก็บกวาดพวกขนุนนี้ไปเสียที สุภาพสตรีทั้งสองชวนกันขึ้นมาบนบังกะโลตามคำเชิญหม่อมเอมถามว่า คุณราตรีไปไหนเสียล่ะ เมื่อกี้ยังยืนอยู่ที่นี่ถ้าจะเข้าห้องน้ำแล้วกำมังคะ คุณน้าแววไม่ไปด้วยหรือคะ วรีถามถึงคุณแวว ชวนแล้วแกว่าขอตัวอยู่บ้าน คุณหญิงตอบขณะที่หย่อนตัวลงนั่งที่เก้าอี้ ท่านมองดูปราดเดียวก็รู้ว่าขนุนบนโต๊ะที่ลิ้นจี่กำลังรีบกวาดออกนั้นต้องเกิดขึ้นจากเด็กๆลูกของคุณราตรีเป็นแน่แท้ผู้ใหญ่คงไม่กินเลอะเทอะอย่างนั้น ที่รีบมาก็เพราะตั้งใจจะมาชวนไปแปดริ้วไปนมัสการหลวงพ่อโสธรกันก่อนแล้วค่อยกลับมาหาอะไรกินที่เมืองชล หรือจะกินกันที่แปดริ้วก็ได้ไปไหมคะ ค่ะดีเหมือนกันหันมาถามลิ้นจี่ว่า คุณราตรีไปไหนเห็นไหม เห็นเดินเข้าไปข้างในโนนเจ้าค่ะ ข้างในของลิ้นจี่หมายถึงบริเวณพรเทพหลอดซึ่งอยู่ด้านในทำเป็นโฮเทลสูงสามชั้นทันสมัย แบบอย่างที่ริเวียร่านั่นทีเดียว ด้านริมทะเลมีบาร์โกลเด้นซีซึ่งโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์มีดนตรีบรรเลงทำความคลึกครื้นอีกมาก เดี๋ยวช่วยไปตามทีนะบอกว่าคุณหญิงกับหม่อมมาแล้ว อ้อช่วยปิดวิทยุด้วย วรีสั่งและหันมาเรียนคุณหญิงว่า ดิฉันว่าจะกลับกรุงเทพวันอังคารนี้ คุณหญิงมองหน้าผู้พูดเห็นมีแวววิตกกังวลแฝงอยู่ก็เข้าใจว่าคงจะมีเรื่องทุกข์ร้อนต้องรีบกลับ อ้าวทำไมกลับเร็วนักล่ะคุณวรีขาก็ขาดนะสิ ท่านว่า เกรงใจเจ้าของค่ะเรามาพักหลายวันทำให้เขาขาดผลประโยชน์บ้านขนาดนี้เขาให้เช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาทเชียวนะคะ หม่อมเอมทวนคำ สองร้อยห้าสิบบาทเชียว ค่ะ ย้ายไปอยู่ที่โน่นด้วยกันสิคุณวรีก็ บ้านหลังเล็กของพ่อจิตกับคุณชายเขากลับว่ามันก็ว่างไม่มีใครอยู่วันจันทร์เช้ามืดเขาก็ไปกันแล้ว เกรงใจท่านอีกละค่ะ ดิฉันไม่ใช่คนเดียว คุณลาตรีแล้วก็ลูกๆแกอีก เด็กๆซน แล้วก็อึกกระทึกครึกโครมเหลือเกิน แล้วก็บังเอิญมีธุระทางกรุงเทพจะต้องรีบไปจัดการทำอีกด้วย ท่านยังอยู่อีกนานไหมคะ คุณหญิงนิ่ง ความจริงท่านคิดถึงบ้านเหลือเกิน แต่ทนความรำคาญไม่ได้ ต้องหลบมาพัทยาเสียชั่วคราว ว่าจะอยู่อีกสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ คุณวรีทำธุระเสร็จแล้ว กลับมาพักอยู่ด้วยกันที่โน่นก็ได้นะ มาคราวนี้ มาคนเดียวจะได้ไม่ต้องเกรงใจ กินอยู่ไม่ต้องกังวล เป็นพระคุณมากค่ะ เออ หันมาทางหม่อมเอม หม่อมฟังวิทยุหรือเปล่าคะ เมื่อกี้นี้ เปล่า มีเรื่องอะไรหรือคะคุณ ปฏิวัติเหรอ เปล่า ไม่ใช่ค่ะ กรมอุตุเขาเตือนชาวเรือว่า บ่ายนี้ทางด้านอ่าวไทยจะมีพายุฝน ให้ระวังไม่ควรเอาเรือออกไปไกลฝั่งมากนัก งั้นหรือ ตายจริง หญิงสุดไปเที่ยวเรือกับคุณอนุจิตกับเพื่อนๆกันตั้งแต่เช้า จะกลับก่อนบ่ายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หม่อมเอมหน้าสลดลงทันทีด้วยความวิตก คุณหญิงมองดูท้องฟ้าเห็นแจ่มแจ๋วเตือนสติว่า คนเรือเขาคงจะรู้ว่าจะมีพายุหรือไม่มี แล้วก็ไปกันหลายคน คุณชายเอ่ยพ่อจิตเอ่ย แผนก็อีกคน เขาอาจจะกลับกันก่อนที่เราจะกลับจากเมืองชลก็ได้ อย่าเป็นห่วงเขาเลย คำปลอบใจของท่านทำให้วรีกับหม่อมเอมค่อยคลายกังวล หม่อมเอมน่ะ นึกว่าวรีพลอยมีแก่ใจเป็นห่วงคุณหญิงออนเกษม ธิดาของท่านด้วย นึกขอบใจแต่ไม่พูด ส่วนคุณหญิงพวงแขรู้เต็มอก พูดไม่ได้เช่นกัน เมื่อราตรีมาถึงคณะสุภาพสตรีทั้งสี่ จึงออกเดินทางไปจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยวรีเป็นผู้ขับ หล่อนแสดงกริยากับราตรีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมบอกราตรีเสียอีกว่า ไม่เอาเด็กๆไปด้วยหรือ ไม่เอาไปดีกว่า ดิฉันให้สตังค์เขาไว้แล้ว ให้ไปหาอะไรกินกันที่ตลาด ราตรีตอบ จากพัทยาขับรถย้อนมาทางเส้นทางจะเข้ากรุงเทพ แยกเลี้ยวที่บางปะกง ตรงทางสามแยกไปฉะเชิงเทรา แวะนมัสการหลวงพ่อโสธร แล้วก็ไปเที่ยวตลาดหาซื้อของเบ็ดเตล็ดบ้างเล็กน้อย ขากลับวลีกลับทางพนัสนิคม แวะรับประทานอาหารกลางวันที่พนัสนิคมนั่นเอง โดยคุณหญิงเป็นเจ้าภาพ วลีและหม่อมเอมมีความวิตกในสิ่งเดียวกัน กินอะไรไม่ค่อยลง แต่ราตรีกินได้มากกว่าปกติ ออกจากพนัสนิคมมาได้ครึ่งทาง หม่อมเอมมองดูทางทิวเขาที่อยู่ซ้ายมือบ่นพึมพำว่า ฟ้าชักมืดทางภูเขาแล้วล่ะ คุณหญิงคะ คุณหญิงพวงแขมองตามมือชี้ เห็นมืดจริงๆ ถ้าจะเอาจริงก็ไม่รู้ อะไรคะท่าน ราตรีถาม คุณวรีเธอว่าบ่ายวันนี้จะมีพายุแรง วิทยุเขาบอก ฉันก็เลยเป็นห่วงพวกที่ไปเที่ยวเรือ หม่อมก็เป็นห่วงคุณหญิงออนเกษม จะเอาแน่กับฟ้าก็ไม่ได้ เมื่อกี้แดดออกจ้า ครู่เดียวฉันจะครึ้มซะแล้ว คงไม่ตกหรอกค่ะ ราตรีตอบ ใจอยากจะเล่าเรื่องที่ถกเถียงกับวรีเมื่อเช้า ให้ใครๆฟัง แต่ก็ไม่กล้า เกรงว่าวรีจะแหวเอาอีก ปากหล่อนไม่ตรงกับใจ ขณะที่พูดว่าคงไม่ตกนั้น ใจหล่อนคิดว่า ตกแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย สมน้ำหน้า มันอยากสะเอะจะไปกับเขาบ้าง ตลอดเวลาที่ขับรถมุ่งกลับพัทยา วรีไม่ได้มีแก่ใจจะพูดเล่นพูดหัวกับใครเลย ตาคอยมองดูท้องฟ้า หลายครั้งหลายหน และรีบขับมาโดยเร็ว ผิดปกติกว่าที่หล่อนเคยขับมาแต่ก่อน ใจมุ่งอยู่ที่บ้านพวงชมพู พลางนึกภาวนาอยู่ในใจว่า เมื่อถึงที่บ้านนั้น ขอให้พบเห็นว่าวรุณยุพากลับมาแล้ว โดยสวัสดิภาพทุกประการเถิด พร้อมกันนั้นก็หวนนึกไปถึงเมื่อสองสามปีที่แล้วมา หนังสือพิมพ์รายวันเคยเสนอข่าวของนายแพทย์ ผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งกับคณะ ไปทัศนาจรทางเรือที่เกาะสาก ถูกพายุร้ายพัดเรือล่ม ตัวนายแพทย์เองต้องไปลอยคอในทะเลกว้าง เป็นเวลานานเกือบสิบชั่วโมง กว่าจะมีผู้ช่วยเหลือไปพบเห็น ยิ่งคิดไปก็ยิ่งวิตก มันอาจจะเป็นไปได้ในทำนองเดียวกันกับอนุจิตและคณะ ในคราวนี้ และลูกของหล่อน วรุณยุภาคงจะมีอันเป็นไปเสียก่อนจะได้รู้จักว่าแม่และพ่อบังเกิดเกล้าคือใคร คิดแล้วใจหายวูบ มือที่จับพวงมาลัยหลุดกระชาก หน้ารถปัด เสียงร้องอย่างตกใจของทุกคนที่นั่งมาในรถ ทำให้สติคืนมา คว้าพวงมาลัยหันกลับ รอดพ้นจากอันตรายมาเพียงเส้นยาแดงเดียว ตามศัพท์ที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน คุณวรี ระวังนะ แหม ใจหายหมด เสียงคุณหญิงร้องเตือนมาทางหลัง วรีหันมายิ้มแห้งๆ ขอประทานโทษค่ะ ใจไม่ใคร่อยู่กับเนื้อกับตัว ท่านมองทิวเขาสิคะ มืดครึ้มเชียว ชักจะลมแรงอีกด้วย หม่อมเอม หน้าซีดปากสั่น ถึงยังไงยังไงก็ให้ถึงบ้านเถอะนะ คุณวลี อย่าให้ลงไปนอนข้างทางเลย มันจะเกิดสองทุกข์สามทุกข์ ป่านนี้เขาอาจจะกลับมากันแล้วละนะหม่อม ทำใจดีๆไว้ มีคุณหญิงคนเดียวในเรือนั้นเสียเมื่อไหร่ หลานชายของดิฉันทั้งคน แล้วก็วรุณยุพาอีก คนที่มีสติดีที่สุด เห็นจะได้แก่คุณหญิงพวงแข นรราชภักดี คนที่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลย ว่าใครมันจะตายจะเป็น คือนางราตรี สุรการวิจิตร และถ้าจะถึงคราวเคราะห์ของเขาจริงๆแล้ว และถ้าจะถึงคราวเคราะห์ของเขาจริงๆแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะช่วยได้ ทุกคนนิ่งเงียบ วรีลดความเร็วลงได้บ้าง แต่พอมาทางตรงสายสุขุมวิท ชลบุรีพัทยา หล่อนเพิ่มความเร็วขึ้น โดยไม่รู้ตัว พายุพัดแรงมากขึ้น จนแลเห็นต้นไม้น้อยใหญ่ข้างทาง ลู่ไปตามลม ชาวบ้านร้านตลาดวิ่งเก็บของที่ปลิว กระเด็นออกไปจากที่ อากาศมืดลงทุกที พร้อมกับฟ้าคะนองแลบแปลบปราบอยู่ทางทิวเขา จากนั้นฝนก็เริ่มลงเม็ดหนาขึ้น ลมจัด จนคล้ายๆกับว่ามันพัดพารถที่กำลังวิ่งเร็วๆอยู่ขึ้นไปปลิวอยู่บนอากาศ เครื่องปัดน้ำฝนทำหน้าที่ของมันอย่างร้อนใจ วรีขับ พลางเพ่งจ้องออกไปนอกกระจก รถทุกคันที่สวนไปต้องเปิดไฟหน้า เพราะฝนหนามาก เสียงคุณหญิงร้องบอกว่า คุณวรี หยุดเอารถแอบเข้าข้างทางเสียก่อนเถอะนา อย่าไปเลย หม่อมเองครางว่า จริงสิคะ น่ากลัวออก หยุดก็น่ากลัวค่ะ ค่อยๆไปดีกว่า วรียังไม่ยอมหยุด ค่อยๆขับรถฝ่าพายุและฝนจนถึงพัทยาด้วยความรักและเป็นห่วงลูกท่วมหัวใจ ทันทีที่หล่อนจอดรถเทียบเข้าที่บันไดบ้านพวงชมพู วลีกระโดดลงไปทั้งฝนตกๆร้องถามสมพิษผู้ซึ่งยืนคอยอยู่ที่ใต้ถุนบ้านพร้อมด้วยร่มหลายคันเนื่องจากเห็นพายุแรงและฝนตก นางแววผู้รอบคอบก็ให้สมพิษคอยอยู่นั้นว่า เขามากันหรือยังสมพิษ มาแล้วค่ะนั่นไงคะรถเขาจอดอยู่นั่นสมพิษร้องตอบแข่งกับเสียงฝนพลางถือร่มวิ่งไปรับคุณหญิงวรีมองดูจึงเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ที่หน้าเรือนเล็ก หน้าไม่ดี ใครมาสมพิษว่าใครมาฉันถามว่าพวกไปเที่ยวเรือมาหรือยังต่างหากล่ะ หล่อนร้องถามมาอีก คุณหญิงพวงแขกำลังก้าวลงจากรถได้ยินสมพิษร้องตอบวรีไปว่า พวกไปเที่ยวเรือยังไม่มาค่ะแต่คุณจุฑารัตน์กับแม่ชุ่มมาอยู่ที่เรือนเล็กโน่น ท่านสะดุ้งวาบนึกในใจว่า นั่นเขามาทำไมกันนะ นางชุ่มคงเป็นมัคคุเทศก์นำเสด็จมาแบบนี้เขาเรียกมาหาเรื่องร้อนใจแท้ จบบทที่สี่สิบสอง